If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
สวัสดีทุกคนนะวันนี้กับผมอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับการสุ่มหาตัวละครหนวดขาวร่างหนุ่มนะฮะก็เพิ่งอัพเข้ามานะครับ ก็ซึ่ง เอ่อมันมีอัปเดตมาเยอะมากเลยนะฮะ ทั้งตู้รายเดือนที่แม่งเพิ่มตัวมานะครับก็จะเพิ่มเป็นจินเบแฮนค็อกลอแล้วก็เอลี่อะไรวะเซนโงคุ มาเจเลนแล้วก็อีวานนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวละครเป็นเบบี้เบบี้ไฟมาด้วยนะอ้าวกดผิดนะครับก็จะเพิ่มตัวละครเอ่อเบบี้ไฟมาด้วยนะครับนี่ ชื่อภาษาอังกฤษเยอะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบเอ้ยไม่ใช่ดิ ร้อยห้าใบนะครับ แค่ร้อยห้าใบนะ รวมรวมกันนะร้อยห้าใบเนี่ย ก็กลางเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเปิดเอ่อผมจะเกิดหนึ่งใบสิบใบแล้วก็สิบใบนะครับ ไม่ออกครับไม่ออก ตัวแรกออกเป็นมอร์แกนนะทุกคน โอเค รออีกสักครั้งครับ ยกดื่มวางนะครับยกดื่มวาง นี่ให้มันดื่มนะให้มันดื่มกรอกเข้าปากปุ๊บแล้วก็กดเลยครับ ไม่มาเลยครับจังหวะนี้เข้าไปของหลักแล้วนะครับ นี่คือสิบใบแรกของการสุ่มตู้หนวดขาวนะครับ อืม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  อืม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  กระดกหมดเอาดิเอาดิ ปึ๊บ ไม่ขึ้นเลยครับชื่อ มันรู้สึกเค็มๆยังไงไม่รู้เนาะ รู้สึกแบบหวั่นผวาหวั่นผวา ต้องมาแหละต้องมาแหละจังหวะนี้ ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ ต้องรอครับต้องรอต้องรอจังหวะนี้ต้องรอ ปึ๊บ ไม่ขึ้นว่ะ แมวหน้าร้อยกว่าใบนะขอสักตัวเถอะขอร้อง เอาเราขี้เกียจรอทรงรอศูนย์แล้ว ผมจะกดไปเลยนะคราวนี้ ปึ๊บ เอากดไปเลยชื่อขึ้นเลยว่ะ ชื่อเป็นตัวโอเคนะไม่ต้องเดากันแล้วนะ เพราะนั้นได้แค่ตัวเดียวแหละได้เป็นเซนโทมารุเนาะก็ดีครับได้ดีได้มาทำเอ่ออัพดาวเพิ่มนะครับรอเด้งเหยียบก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยกดอีกรอบนะครับ เหยียบดิเฮ้ย ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่งไม่ใช่ท่าเออเออมาแล้ว อืม ไม่ได้กดแล้วผมมากดแบบธรรมดาเลย ชื่อไม่ขึ้นอืม เค็มจริงๆ เฮ้ยต้องออกแล้วเฮ้ยมันเยอะมากนะคราวเนี้ยนะ เอาอะไรก็ไปขอสักใบเถอะนะขอสักตัวเถอะนะ หนวดขาวนะออกมาเหอะ ต่อมาแล้วอืมโคบี้ครับโคบี้ เปิดมาอันนี้ต่อเลยสิบใบไม่ออกครับ ไม่ออกครับทุกคน โอเค สามสิบใบนี้ รอยกวางแล้วกันนะครับ ถ้ายกวางไม่ได้ผมจะเปลี่ยนสถานที่นะจะเปลี่ยนไปอารองปาร์คแล้ว รู้สึกตรงนี้ไม่ค่อยมีดวงนะ อ่าเอามาเอามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วอย่าลีลาอย่าลีลา ปึ๊บ ลงหมดลงหมดแล้วก็ปึ๊บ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 ไม่ชื่อไม่ขึ้นเลย โอเคนะครับขอเปลี่ยนสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อารองปาร์คนั่นเองนะครับ มาเปิดจากอันนี้ก่อนเลย มองซ้าย มองขวารอจับได้รอจับจับผมกดเลยปึ๊บ ใช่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  เดวิดฮัตจินะครับ อืม ไม่เอานะอย่าเกลือสิ อย่าเกลือเลยนะฮะลองมานานนะเนี่ยห้าสิบใบอ่ะ มันไม่ได้หาได้ง่ายนะเฮ้ยอย่าเกลือเลยขอเถอะ ขอ ขอโอดิ้งไม่ใช่โอดิ้งตัวอะไรนะเอาหนวดขาวหนวดขาวให้ผมเถอะ เอาหนวดขาวให้ผมเถอะ ไม่ออกครับทุกคน มาของจริงละโอ้โหยี่สิบใบสุดท้าย คิดเรื่องปวดร้าว อือโอ้ย ออกเถอะนะ ออกเถอะ มองซ้ายมองขวาหนวดขาวออกมา ดื้อดึบดึบ ปึ๊บ ชื่อขึ้นชื่อขึ้นข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ ชอปเปอร์ครับชอปเปอร์เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อขึ้นสองชื่อไงเผื่อขึ้นสองชื่อ โอเคชื่อเดียว ฮัจิฮัจิ อ๋อ ชูก้าโอเคไม่ว่ากันนะครับก็ดีอยู่มั้ง แค่มั้ง โอ้ย ยี่สิบเอ็ดใบสุดท้ายครับ รอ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  เอาผมจะเอายกวางยกวางยกวางนะสามครั้งนะ ต่อให้ผมสักครั้งแล้วแหละ ปึ๊บ ไม่ออก เป็นตัวอะไรวะนี่ อยู่ในองค์กรบาร์เวิร์กอะ แต่คุณรู้รู้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเอสไง ต้องเปลี่ยนเป็นเอส
俺の冒険が始まった。
เออ เอาเอสแล้วเนาะเอสแหละเอสแหละ
俺の。
นี่เอาเอสมาเอาเอสมาแล้วทุกคนจังหวะนี้ ตอนนี้เราก็มีเอฟเรียบร้อยแล้วเราเชื่อว่าเราต้องสุ่มได้ครับ อืมตรงมาแล้วตรงมาแล้ว ตรงมานะหนวดขาวอ่ะชิวงี้ ปึ๊บ
Para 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 para.
ชิปขึ้นชิปขึ้นเพราะว่าหนวดขาวต้องขึ้น สิบใบสุดท้าย อ่า สิบใบสุดท้ายเลยนะเฮ้ยไม่ธรรมดานะเฮ้ย เกิดเองเลยเฮ้ย ถ้าไม่ออกเนี่ยก็เลิกครับเลิกครับไม่ออกนะผมเลิกนะไม่อยากยุ่งแล้ว พอเท่านี้ ไป
Para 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 para.
อ๋อ ชื่อไม่ขึ้น เออโอ้อะไรครับเนี่ย โคตรเค็มเลยเฮ้ย นี่ก็โคตรเค็มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ไม่มีแล้ว ขอจากกันเท่านี้ไปละบ๊ายบาย